สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำนกลูกผสมสักหนึ่งตัวครับ เป็นนก 6-7 กุกนะครับ คูใส่กุก คูอ่าง คูธรรมดา มี 3 อย่างครับ เรียกลง 4 กุกนะครับ ตัวนี้ นกเพิ่งเริ่มขึ้น อายุประมาณ 6 เดือนกว่าๆเสียงใหญ่ไปกลางครับ หรือกลางไปใหญ่นั่นเองครับ ยืนอยู่ 6-7 กุก เรียก 4 กุกครับ มีคูอ่าง คูธรรมดา คูใส่กุก คูเก่งครับ ท่านใดชื่นชอบก็ทักเข้ามานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ